สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boo Quincy Tutorial ของแท้ต้องกินกาแฟก่อนเริ่มคลิปนะครับ วันนี้ครับทุกคนเราจะมาทำหัวใจสำคัญของเพลง E D M นะครับ ก็คือ SAW STACK นั่นเองครับ อ่าแล้วตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมใน FL Studio นะครับผมก็จะพยายามใช้หลาย ๆ โปรแกรมเนาะก็อยากให้ดูหลายโปรแกรมว่ามันมีวิธีการทำยังไงนะครับ จะได้ไม่เบื่อกันนะ โอเค อันดับแรกนะครับเอ่อผมขอบอกก่อนว่าอันนี้มันเป็น Serum Tutorial ที่ค่อนข้าง Advanced นิดหนึ่งค่อนข้างเอ่อขั้นสูงกว่านิดหนึ่งจะไม่ใช่เอ่อแบบเริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่มีพื้นฐาน Serum ผมแนะนำให้ไปดูวิดีโอเซรั่มของผมก่อนนะ มีอยู่ สอง ตอนนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้ข้างบนละกันนะครับ แล้วก็วิดีโอนี้จะไม่ค่อยตัดมากนะ เพราะว่าดีดกาแฟนะครับ แล้วก็ <laughs> ไม่ไม่อยากให้งงกัน เพราะว่าเวลาที่ผมไปเร็วๆเนี่ย เออบางทีผมตัดชึบๆ มันคนงงนะครับว่าผมทำอะไร อ่ะ อันดับแรกนะครับ มาเซรั่มก่อนเลยนะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอ่อมาเป็น default แล้วกันนะ จะได้ไม่งงนะฮะ เป็นตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเล่น ผมขอเอาคอร์ด เป็นยังไงดี เดี๋ยวนะ E D M chord ดีไหม E D M chord E D M dot mid โอเค โอเค ตอนนี้ที่เรามีก็คือเรามีเซรั่มตัวหนึ่งนะครับ แล้วผมก็เอา MIDI ของเอ่อน่าจะเป็น Steven Slate นะ อ่า ก็ลากเข้ามาใส่นะครับ จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะได้ไม่ต้องเขียนเองนะครับผม โอเค คราวนี้ครับ เราจะมาปั้นเสียงกัน เอ่อ เข้าเซรั่มมานะครับ แล้วก็กดที่ global อ่า แล้วก็ตรงนี้ครับ chaos หนึ่งเนี่ย เอาเป็นสุดเลยนะครับ แล้วก็กดเป็น sample and hold ตรงนี้นะครับผม โอเค คราวนี้มาที่ตัวนี้ครับผม ตัว coarse pitch ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาหมด source นะครับ แล้วก็มาที่ chaos หนึ่ง ตัวนี้ อ่า สังเกตว่าเสียงมันจะซ่าๆอย่างนี้นะฮะ เราก็มาที่ matrix ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้ไปสักเอ่อสิบห้าเหรอสิบห้าไหมลองดู เอาอีก สักสิบนะครับผม แล้วก็ปรับ detune ตรงนี้นะครับเป็นเจ็ดอ่ะปรับให้มันเข้าใกล้กัน เราก็จะได้ SAW STACK ครับผม คราวนี้เนี่ยเอ่อมันก็จะเป็น layer หนึ่งของ SAW STACK นะครับ ผมจะเพิ่มย่านเบส เพราะผมสังเกตว่ามันยังไม่มีย่านเบสนะ ผมก็กดเซรั่มอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตามทันกันไหมนี่ น่าจะทันนะ อ่า แล้วก็ก๊อปไปนะครับ เอาแค่โน้ตตัวที่เป็นตัวเบส อ่ะ อันนี้น่าจะถ้าเกิดใครใครทำพวกนี้อยู่แล้วน่าจะเป็นกันนะฮะ ก็คือก๊อป MIDI มาแล้วก็เอาแค่โน้ตที่เป็นตัวเบสนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ โอเค คราวนี้นะครับเราก็ low cut เอ่อ high pass high pass เอ๊ะ ไม่ใช่ low pass <laughs> พูดผิดหน่อยเลยกดมาที่ hyper dimension นะครับ ปรับไปนิดนึง แล้วก็ unison สักหน่อยนะฮะ สักห้าอะไรเงี้ย ลองเล่นด้วยกันดูครับ อืม เสียงมันก็จะเต็มมากขึ้นนะครับผม คราวนี้จะสังเกตว่าเสียงของเราเนี่ยมันค่อนข้างแข็งนะ เราต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งมาทำให้เสียงมันนุ่มขึ้น อ่า ผมกดตรงนี้นะครับ โคลน คราวนี้เนี่ย เอ่อ ก๊อปมาแล้วกัน ก๊อปมา แต่ว่าเราจะใช้เป็นเซรั่มแล้วก็ใช้เป็นอะไรสักอย่างที่เป็น pad นะครับ ผมก็จะหา อ่ะ ผม search ว่า pad หาอะไรก็ได้นะฮะ ลองเล่นดูว่าเสียงมันเป็นยังไงนะฮะ อืม ผมต้องการประมาณนี้ พอเล่นด้วยกันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้เราเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวเบสอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็ มันก็จะเซรั่มมาอย่างนี้นะครับ คราวนี้เรากดเป็น basic shapes แล้วก็ จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็น square wave แล้วก็ผมจะ ก๊อปตัวเบสมา อย่างนี้นะฮะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ เราต้องการเพิ่มเบสอีกตัวนึงครับ ซึ่ง คราวนี้เนี่ย ตัวนี้รู้สึกว่ามันแข็งไปนิดนึงนะ ผมต้องการที่จะสร้างการเคลื่อนไหวของมันนะครับ กดตัวนี้แล้วก็ไปที่ Comb Filter นะครับผม แล้วก็ assign ไปที่ แอล เอส โอ สอง นะครับ อ่ะ ลองเล่นสัก สองบาร์อย่างนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เล่นด้วยกันเนาะ จากนั้นนะครับผมก็จะกดคลุมทั้งหมดอย่างนี้ แล้วก็ไปที่ Mixer นะครับ แล้วก็ คลิกขวา Channel Routing Route Selected Channel Starting from this track นะครับ ก็คือการเอาเข้า Mixer นั่นเองนะครับผม แล้วก็ดูแต่ละอันตั้งชื่อมันหน่อย อันนี้คือตัว main นะฮะ ตัว main อันนี้คือตัว เป็นตัวแบบ support อ่ะ ตัวนี้ อันนี้คือ sub sub bass อะ sub bass นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว เอ่อเรียกว่าอะไรดี เรียกว่า bass harmonic โอเค คราวนี้นะครับเราก็จะ เพิ่ม โอ ที ที นะครับผม โอ ที ที over the top โอ ที ที ก็ จะโหลดฟรีนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้แล้วกันนะ ของ Xfer แล้วก็ตัว sub ตัวนี้นะฮะ ใส่พวกจริงใส่นี่ก็ได้นะ โอเค อืม อันนี้พยายามให้มันไม่อยู่ตรงกลางจนเกินไปนะ พยายามพยายามสร้างพื้นที่ว่างให้เสียงอื่นนะฮะ อืม เสียงนี้มันจะได้มีพื้นที่นะครับ แล้วก็เสียงนี้ก็ตัดโลไปเลยนะฮะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้หูฟังนะครับผมว่าเราชอบแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการ อี คิว ละ ซึ่งก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้องอะไรกับการ สร้างเท่าไหร่นะครับ มันเป็นเรื่องของการ mix มากกว่า อันนี้ลองใส่ โอ ที ที กับตัวนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่กลองแล้วก็เอาให้ดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีอะไรมานำเสนอกัน อย่าลืมติดตามชม Boo Quincy Tutorial วันนี้สวัสดีครับ
I don't care.